ที่นี้เป็นห้องอาหารนะคะ วันนี้เราจะทานบุฟเฟ่ต์กันค่ะ มีแบบมาบรรเลงเปียโนด้วยนะคะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ไลน์นะคะ
นี่ไง มัน
อ่า chili baby potato
ที่เราอยากกิน
อันอันนี้ล่ะค่ะ
อันนี้ใช่ไหมที่เราพูดถึง
อันนี้คิชชิชอะไรสักอย่าง
นี่
เดี๋ยวดูอันนี้หน่อยนะ อ๋อ อันนี้เป็นพอตเป็นข้าวต้มค่ะ
อ้าวทำไมอันนี้ อาหารว่างครับ
อืม ไม่มีข้าวด้วย
นี่ไงปลาป่าครับ
ค่ะ
ข้าวมีเหรอไม่มีเหรอไม่มีข้าวเหรอ
ก็เห็นว่างอยู่อะค่ะ
นี่มีผักด้วย
มิงโกร
ผักผักใช่ไหม
ผักกูด
ไหนครับ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยผักกูดค่ะ
เลิศเลิศที่เขาขายกันอะ
ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือเป็น
อ่าผักกาดกูดนี่แกงแกงเขียวหวานวะเนี่ย
เป็น เป็นเต้าหู้ เต้าหู้ที่เรากินวันก่อน อ่า
อันนี้
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ วิ
วินดาลู
น่าจะเป็นวิอันนี้เป็นเหมือนแกงเขียวหวาน
แกงผักแกง แกงเขียวหวานต้องลองชิมแต่ทีนี้ข้าว
อืม
ถ่ายไว้หน่อยอยากรู้
ค่ะ วิดาลูอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นไก่นะคะ
แต่น่ากิน
อ่า
เดี๋ยวอาหารมาเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ
อ่า โอเค
เอออันนี้